ครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผม วันนี้ก็มีแต่เรื่องยุ่งๆ นะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็ก่อนนอน เอาสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เอาพระไปเลี่ยมมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นพระที่ผมไว้ใช้เปลี่ยน ที่ไว้ใช้ส่วนตัวนะฮะ นะครับ ไว้ใช้เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีมเหศวรนะฮะ พระมเหศวรนะครับผม หนึ่งองค์ หลวงปู่ทวดนะครับ ม.จุด วัดมหาธาตุนะครับ ปี 05 นะครับ เนื้อกระไหล่ทอง กระไหล่ทองนะครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด เนื้อว่านปี 97 พิมพ์ต้อนะครับผม เนื้อว่าน 97 พิมพ์ต้อ เห็นไหม มีแมงกินต้อ แมงกินว่านยังอยู่เลยอะ แมงกินว่านยังอยู่เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็นี่ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 เนื้ออัลปาก้า เลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 อัลปาก้านะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญของป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ แล้วก็เหรียญมหาอุดหลวงปู่แผ้วผลปัญโญนะครับ เหรียญมหาอุดหลวงปู่แผ้วผลปัญโญ พัทลุงนะครับ สายเขาอ้อนะครับผม มีอะไรอีก นี่นะครับ หลวงพ่อกลับนะครับ หลวงพ่อกลับนะครับ หลวงพ่อกลับ ลานกระบือนะครับ หลวงพ่อกลับนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ไว้ทีหลังนะ เป็นพระเอกนี่ แล้วก็จะมีหลวงปู่หงส์ครับผม รุ่นเจริญพรล่าง หลวงปู่หงส์เจริญพรล่างนะครับผม แล้วก็อันนี้ 25 ศตวรรษนะครับ 25 ศตวรรษนะครับ อันนี้ 25 ศตวรรษ มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นพระราชทานนะครับ พระราชทานทั้งองค์พระและกรอบนะครับผม พระราชทานทั้งองค์พระและกรอบนะครับผม ยังไม่หมดครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะฮะ พิมพ์ใหญ่ ดูเนื้อกันก่อน ดูเนื้อกันก่อนนะฮะ นี่นะครับ เนื้อนุ่มเลยนะฮะ ดูเนื้อกันซะก่อน ดูเนื้อซะก่อนนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะครับ ยัง อันนี้เป็นสามหลวงพ่อนะครับผม รุ่นรอดมรณะนะครับ หลวงพ่อขำ พ่อกลับ หลวงพ่อไสวนะครับ รุ่นรอดมรณะนะครับผม รุ่นรอดมรณะนะครับ นี่เป็นเกจิดังแห่งลานกระบือนะครับ เกจิดังแห่งลานกระบือนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญไข่ปลาเล็กนะฮะ เนื้ออัลปาก้านะครับ ไข่ปลาเล็กเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่หลังหลวงปู่ทิมนะครับ ปี 05 ครับผม ปี 05 นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ต่อโค้ดหมายเลข 1 นะครับ โค้ดหมายเลข 1 นะครับ รุ่นเลื่อนสถานะมหาเศรษฐีนะครับผม นะครับ พระเยอะหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนะครับ หน้าโหนกนะฮะ พิมพ์กลางหน้าโหนกนะครับผม ปี 97 นะครับ ปี 97 นะครับ นี่ อันนี้คือที่ไว้เปลี่ยนเลยนะครับ ที่ไว้เปลี่ยน ไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้แบบใส่นอกเสื้อวันละองค์นะครับ หรือว่าแล้วแต่จะเลือกโอกาสนะฮะ แล้วก็จะมีสร้อยหลักก็อยู่สามองค์อยู่แล้วในเสื้อนะครับ นี่ อันนี้นะครับ พระรอดนะครับ พระรอดลำพูนนะครับ พระรอดลำพูนนะครับ พระรอดลำพูนอีกองค์หนึ่งนะครับ สุดท้ายพระเอกของงานนะครับผม หลวงพ่อขำนะครับ วัดแก้วสุริยฉายนะครับ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อกลับนะครับ วัดแก้วสุริยฉายนะครับ ก็เป็นนามสกุลของป๊อดเด็กวัดแก้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ต้องมีเหรียญนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะ มีพระอะไรที่ไว้ใช้กันบ้างนะครับ เอามาแบ่งกันชมหน่อยนะฮะ ขอบคุณครับ